เมื่อวานนี้นะคะ ปรากฏว่าทางจังหวัดสระแก้วเขาประกาศขอความร่วมมือประชาชนที่อยู่ในพื้นที่4อำเภอตามแนวชายแดน อย่าเพิ่งกลับเข้าบ้านตัวเองนะคะ ขอให้อยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวไปก่อน จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ซึ่งล่าสุดการรถไฟเองก็มีการประกาศปิดสถานีอรัญประเทศชั่วคราวด้วยนะคะ โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยเขาประกาศปิดสถานีอรัญประเทศ พร้อมกับปรับเปลี่ยนขบวนรถสายตะวันออกชั่วคราว เนื่องจากว่าสถานการณ์การปะทะกันบริเวณตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วกำลังทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และทางเทศบาลเมืองอรัญประเทศก็ได้มีการประกาศอพยพประชาชนในเขตเทศบาล รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงไปยังศูนย์อพยพ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร การรถไฟจึงมีความจำเป็นต้องประกาศปิดให้บริการสถานีรถไฟอรัญประเทศชั่วคราว พร้อมกับปรับเปลี่ยนขบวนรถในเส้นทางดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ จนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงนะคะ
ขบวนรถธรรมดาที่ 279 กรุงเทพหัวลำโพงอรัญประเทศก็เปลี่ยนเป็นกรุงเทพสระแก้ว
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม 2568 เป็นต้นไปนะครับส่วนขบวนรถธรรมดาที่ 280 อรัญประเทศกรุงเทพหัวลำโพงก็เปลี่ยนเป็นสระแก้วกรุงเทพหัวลำโพงแล้วก็ขบวนรถธรรมดาที่ 275 และ 276 กรุงเทพหัวลำโพงอรัญประเทศกรุงเทพหัวลำโพงเปลี่ยนเป็นกรุงเทพหัวลำโพงสระแก้วกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ
ค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบเวลาเดินรถได้ที่สถานีรถไฟทั่วประเทศ แล้วก็ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลข 1690 1690 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยบางทีต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ก็อยากให้กำลังใจชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงหลายๆคนนะคะ ที่จำเป็นจะต้องเดินทางไปที่อรัญประเทศ ด้วยขบวนรถไฟตอนนี้เขาหยุดชั่วคราวก่อนนะคะ
ครับ
จำเป็นต้องเดินทางไปด้วยวิธีการอื่นแทนแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าผมตรวจสอบไปกับทีมงานที่อยู่ในปอยเปตนะเขาบอกว่าในปอยเปตตอนนี้สนามบินยังไม่ปิดนะครับแต่ว่าเส้นทางที่จะไปสนามบินตอนนี้โอ้โหเริ่มจะติดขัดแล้วก็มีการตั้งด่านเยอะเลยตอนนี้ฮะ
ค่ะ เพราะว่าชาวปอยเปตหลายคนเนี่ยก็คือเขาก็เริ่มอพยพออกนอกพื้นที่ แต่ว่าย้ำคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเนี่ยทางการไทยกองทัพไทย เราโจมตีฐานที่มั่นทางทหารของกัมพูชาที่เมืองปอยเปตไม่ได้โจมตีในพื้นที่ใจกลางเมืองแต่อย่างใดนะคะ แต่เขามีการปล่อยข่าวลือและปั่นแบบนี้ก็ทำให้ชาวปอยเปตรวมถึงคนไทยที่อยู่ปอยเปตก็ตกใจสิคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ